สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีธรรมะจากองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร ในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ คำถามนี้อาจจะโดนใจเพื่อนๆหลายท่านนะคะ คำถามก็มีอยู่ว่า ตอนทำการละหากจิตอยู่ที่ลมหายใจ ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้หลุดพ้นได้ไหมคะ พระอาจารย์เมตตาตอบว่า ไม่รู้นะ ละสังโยชน์ไปละที่ลมหายใจ มันละไม่ได้หรอก มันต้องไปละที่ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ ให้เห็นว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา เราไม่ได้เป็นขันธ์ห้า เราไม่ได้เป็นร่างกาย เราไม่ได้เป็นเวทนา เราไม่ได้เป็นสัญญา สังขารวิญญาณ เราเป็นผู้รู้ แล้วก็ไม่ได้ไปยึดไปติดกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจะขึ้นจะลง จะเกิดจะดับก็ปล่อยมันเกิดมันดับไปอย่างนั้นแหละ มันถึงจะบรรลุได้ ไม่ใช่ไปดูลมแล้วก็จะตัดสังโยชน์ มันตัดไม่ได้ ดูลมก็ได้แค่สมาธิ หยุดกิเลส หยุดสังโยชน์ได้ชั่วคราว แต่ตัดสังโยชน์ไม่ได้ การระงับสังโยชน์คือ มีความเห็นว่าร่างกายขันธ์ห้ายังเป็นตัวเราของเราอยู่ ตอนหยุดด้วยสติ สังโยชน์ก็หายไป ความทุกข์ที่เกิดจากสังโยชน์ก็หายไป แต่พอออกจากสมาธิ ใจก็เริ่มคิดใหม่ ถ้ายังกลับไปคิดว่าตัวเราของเราอยู่ ขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเราอยู่ มันก็ทุกข์ต่อไป แต่ถ้าใช้ปัญญาตัดแล้วมันจะหายเลย มันจะไม่กลับมา สังโยชน์ก็จะไม่กลับมาอีกต่อไป สาธุในธรรมองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ